สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนพัน YouTube ครับ สำหรับวันนี้ 29 มิถุนายน 2565 ก็มาพูดมาคุยกันกับท่านผู้ชมเป็นการ พูดคุยกันก่อนนอนนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยกับพี่น้อง ที่ดูคลิปทางช่องปอนบ้าน YouTube มาเป็นประจำนะครับก็จะพูดคุยเรื่องบัตรคนจน มีการอัปเดตรายการเงินเข้านะครับ แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องชาวนาที่ดูคลิปทางช่องปอนบ้าน YouTube มาเป็นประจำ ค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันปีนี้ไม่ได้เงินช่วยนะครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดทำไมจึงไม่ได้เงินช่วย นะครับเกี่ยวกับเรื่อง บัตรคนจนมีการอัปเดตรายการเงินเข้าบัตรนะครับวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 65 ที่เพจกรมบัญชีกลางก็ได้มีการขึ้นข่าว แล้วก็แนบรูปภาพข่าว ก็พอสรุปได้ว่า ในวันที่ 1 วันที่ 15 วันที่ 18 วันที่ 22 ของ ทุกเดือนต่อไปนี้เริ่มเดือนกรกฎาคม 65 เป็นต้นไปจะมีรายการเงินเข้าบัตร รายการต่างๆคล้ายกันดังนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เพจกรมบัญชีกลางนะครับแนบลิงก์ข่าวเพจกรมบัญชีกลางไว้ที่ คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมได้อ่านเองนะครับเขาก็พูดถึงรายการค่าแก๊สเข้า นะครับ1 กรกฎาคม 65 100 บาทต่อ 3 เดือน เริ่มเข้า 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วก็ให้ใช้ได้กรกฎาคมสิงหากันยาให้ใช้ได้1ครั้งนะครับ นอกจากนั้นก็กล่าวถึง วงเงินที่เข้าทุกวันที่ 1 กรกฎาคมสิงหากันยาจะมีอะไร แล้วก็วงเงินที่เข้าทุกวันที่ 15 ก็เป็นเงินผู้สูงอายุ 50 บาท 100 บาทนะครับวงเงินที่เข้าทุกวันที่ 18 ก็เป็นเงินคืนค่าน้ำค่าไฟ วงเงินเข้าทุกวันที่ 22 ก็เป็นเงินผู้พิการ 200 บาทกดเงินสดได้รายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าใคร ดูคลิปทางช่องปอนบ้าน YouTube มาเป็นประจำก็ รายการที่กรมบัญชีกลางเขาออกข่าววันนี้ก็เหมือนกับที่เราเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังมาโดยตลอดนะครับ ก็ ไปดูและอ่านเองต่อได้ที่ ลิงก์ข่าวเพจกรมบัญชีกลางที่ คอมเมนต์แรกนะครับ ส่วนพี่น้องชาวนาก็น่าอึดอัดแทนจริงๆครับปีนี้ ปีการผลิต 2565 นะครับอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องก็อย่าลืมไป ลงทะเบียนปลูกข้าวอัพเขาเรียกว่าปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรด้วยนะครับทำได้หลายช่องทางก็คือทำผ่านแอปฟาร์มบุ๊กก็ได้ถ้าใครปลูกเท่าเดิมแปลงเดิมคือเป็นเกษตรกรรายเดิม ที่เคยลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและเราจะปลูกข้าวเท่าเดิมเหมือนปีที่แล้วจำนวนไร่เท่าเดิมข้าวพันธุ์เดิม ก็หรือปลูกพืชชนิดอื่นๆปลูกเท่าเดิมปลูกจำนวนเนื้อที่เท่าเดิม นะ แปลงเดิมรายเดิมปลูกพืชชนิดเดิมทำนองนี้ ส่วนผู้ทำนาทำนาเท่าเดิมปลูกข้าวชนิดเดิม อันนั้นเขาเรียกว่าเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมเนี่ยทำผ่านแอปฟาร์มบุ๊กก็ได้นะครับส่วนเกษตรกรรายใดมีการเปลี่ยนแปลง ปลูกข้าวชนิดนั้นน้อยลงน้อยลงปลูกข้าวชนิดนี้เพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นต้องไปทำกับเจ้าหน้าที่เกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หรือ หลายหมู่บ้านทำไปแล้วเขาให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำหรือเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ทางด้านการเกษตรเขามอบหมายให้คนมาทำ พี่น้องชาวนาก็ไป เอารายละเอียดไปทำกับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่ทางเกษตรมอบหมายมาให้ทำนะครับเขาก็ทำกันอยู่ก็อย่าลืมนะครับเขาเรียกว่าลงทะเบียนปลูกก็ไว้จะได้มีสิทธิ์ในเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับแม้ว่ามีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าจะไม่ได้ค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนะครับ จริงๆแล้วในเงินที่พี่น้อง ชาวนาเคยได้ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการโอนเงินเข้า ธนาคาร ธกส.เลยนะไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทนั้นนะจริงๆแล้วไม่ใช่ค่าเกี่ยวข้าว จริงๆแล้วเขาเรียกว่าค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวคือเอาไปทำอะไรก็ได้เงินวงเงินนี้เพราะ รัฐบาลช่วย พัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับแต่ว่าบังเอิญส่วนใหญ่เวลาจ่ายมาจ่ายในช่วงเกี่ยวข้าว ชาวนาก็นึกว่าช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเป็นค่าช่วยบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตนะ ก็คราวที่แล้วนี่ หรือ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วยโอนเข้าบัญชีให้ไปเลยนะแต่ปีนี้นี่ ดูเหมือนว่าจะไม่โอนเข้าบัญชีธนาคาร เพราะว่ามี การออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2566 ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนการออกกฎหมายอยู่ในกระบวนการกำลังดำเนินการอยู่นะครับ กฎหมายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 66 ก็ผ่านวาระ1ไปแล้วสสผ่าน โหวตผ่านต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่จะดำเนินการต่อไปโน่นแหละครับจนกว่าจะออกกฎหมายสำเร็จเสร็จสิ้นและประกาศเป็นพรบงบประมาณรายจ่ายปี 66 โน่นแหละก็จะได้ชัดเจนลงไปว่า ตกลงชาวนา จะว่ายังไงจะได้เงิน จะได้รับการช่วยเหลือยังไงเขาเรียกว่า มีกรมการข้าวเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงาน ของกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ตั้งงบประมาณไว้ในพรบงบประมาณรายจ่ายปี 66 คือช่วยลดต้นทุนพี่น้องชาวนาเนี่ยคือไม่ได้ช่วยเป็นเงินแต่จะนำเงินงบประมาณทั้งสิ้น 15,000 ล้านบาทนะครับ โดยงบประมาณทั้งสิ้น 15,000 ล้านบาทเนี่ยก็จะกระจัดกระจาย โอนลงไปยังศูนย์ข้าวชุมชน 5,000 แห่งทั่วประเทศ แล้วก็เงินศูนย์ละ3 ล้านนะครับ เสร็จแล้วใน3 ล้านบาทต่อศูนย์นี้ก็ให้พี่น้องชาวนาแต่ละหมู่บ้าน ที่เป็นสมาชิกในศูนย์นั่นแหละไปพูดไปคุยกันเองว่าจะช่วยลดต้นทุนยังไงใช้เงินอะไรกันยังไงลักษณะรูปแบบการใช้เงินนี่ ก็คงไม่ใช่การไปแบ่งเงิน3 ล้านกันแล้วไปโอนเข้าบัญชีธนาคารนะเพราะรูปแบบการใช้เงินเขาไม่ได้ตั้งไว้แบบนั้น แนวทางการใช้เงินเนี่ยของกรมการข้าวเนี่ยเขาบอกว่า ให้ไปหาวิธีลดต้นทุนอย่างยั่งยืน ทำยังไงมันจะลดต้นทุนให้กับชาวนา ทั้งศูนย์ข้าวชุมชนนั้นได้ ศูนย์ข้าวชุมชนนั้นก็หมายถึงว่าพี่น้องชาวนาทุกหมู่บ้านในเขตตำบลนั้น มาร่วมกัน ใช้จ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมา3 ล้านบาทให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อแต่ละคนแต่ละครัวเรือนที่จะลดต้นทุนปลูกข้าวลดต้นทุนทำนายังไง นะ วิธีนี้ทางกรมการข้าวและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจะเป็นวิธีที่ยั่งยืนเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศจะเห็นด้วยกับหลักการนี้หรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบ นะแต่ว่าเท่าที่เราทำคลิปเคยทำคลิปว่าพี่น้องชอบให้ช่วยแบบไหนก็คือแบบเดิมโอนเข้าบัญชีไปเลยไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกิน20ไร่กับช่วยแบบใหม่ที่รัฐบาลกำลังจะทำอยู่นี่ ก็เห็นพี่น้องตอบคอมเมนต์มาส่วนใหญ่ก็ชอบแบบเก่านะ ส่วนใหญ่ก็ชอบแบบเก่านะครับ ก็คือแนวโน้มก็มีการออกกฎหมายถ้ากฎหมายประกาศใช้ปั๊บนี่ รูปแบบการลดต้นทุนช่วยชาวนาก็จะเป็น ใช้เงินงบ3 ล้านบาทต่อศูนย์ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาในด้านเครื่องจักรกลการเกษตรซ่อมเครื่องจักรกลซื้อเครื่องจักรกลหรือทำรูปแบบอื่นเป็นลักษณะการลงทุนนะครับเอา รายละเอียดพวกนี้โน่นล่ะครับพรบงบประมาณรายจ่ายประกาศใช้โน่นล่ะกรมการข้าวจะได้ มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป ประชุมชี้แจงพี่น้องชาวนาหรือว่ามีกระบวนการยังไง ศูนย์ก็จะดำเนินการลดต้นทุนกันว่ากันทำนองนี้ โอกาสที่จะได้เงินช่วยไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกิน20ไร่นั่น มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ถ้ามีเงินวงเงินนี้เข้าไปอยู่ในพรบงบประมาณรายจ่ายแล้ว ถ้าหากว่ารัฐบาลยังจะมาจ่ายไร่ละพันโอนเข้าบัญชีธกส.ไปอีกมันซ้ำซ้อนมันไม่สามารถทำได้ นะครับเพราะว่าวงเงินใดที่เกี่ยวกับราชการนะครับมันก็มีเงินใด เงินใดๆที่มีแล้วคงมีโครงการลักษณะ นี้แล้วเนี่ยจะไปทำโครงการอื่นซ้ำกันอีกไม่ได้เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองงบประมาณ หรือว่ามันจะขัดระเบียบอะไรก็แล้วแต่เรื่องระบบราชการก็เราก็ไม่ทราบรายละเอียดที่มากนัก รู้แต่ว่าถ้ามีลักษณะ ลดต้นทุนด้วยวิธีใหม่แล้วนี่ จะไปเอาวิธีเก่ามาใช้ร่วมกันไปด้วยนี่ไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาต้องใช้วิธีใหม่ นี่แหละคือเป็นเหตุผลที่ ค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันปีนี้เนี่ยไม่ได้แน่ๆยังไงก็ไม่ได้ นะครับ เว้นแต่ว่า เว้นแต่ว่าไม่มี ช่วยผ่านศูนย์ตำบลนี่ แบบโอนไร่ละพันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าการที่จะไม่มีข้าวไม่มีงบลงไปช่วยศูนย์ตำบลมันเป็นไปไม่ได้เพราะเขาเอาเข้าไปในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายแล้วกำลังพิจารณากันอยู่มันก็ต้องมีส่วนจะมีถึงศูนย์ละ3 ล้านหรือน้อยลงเพราะโดนตัดจากกรรมาธิการก็ไม่ทราบ มันก็ต้องอยู่ที่ออกกฎหมายเสร็จนั่นแหละครับคือกรมการข้าวเขาตั้งงบไปศูนย์ข้าวชุมชนละ3 ล้านบาทนี่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ศูนย์ละ3 ล้านนะเพราะว่าเวลาออกกฎหมายมันมีการปรับลดปรับเพิ่ม นะ ถ้าปรับลดนี่ อาจจะไม่ถึงศูนย์ละ3 ล้านก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าปรับเพิ่มก็ดีไปเพราะว่าพี่น้องชาวนาจะได้มีงบมากเพิ่มขึ้นก็ว่ากันไป แต่ทิ้งอะไรก็แล้วแต่ก็บอกเป็นในกับพี่น้องชาวนาว่า ไร่ละพัน ไม่ได้ช่วยเป็นเงินแน่แต่ช่วยในรูปแบบ ดังกล่าวที่ว่ามาก็ต้องรอจนกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายประกาศใช้พรบงบประมาณรายจ่ายปี6ประกาศใช้ก็น่นแหละครับ ชาวนาจะได้สัมผัส การช่วยลดต้นทุนแบบใหม่ รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่บอกว่า มันจะมีประสิทธิภาพและ เป็นผลแบบยั่งยืนกว่าเดิมนั้นจะจริงหรือไม่พี่น้องก็รอดูก็แล้วกัน ว่าระหว่างการจ่ายเป็นเงินเข้าบัญชีกับ ให้พี่น้องชาวนาเลยนี่กับช่วยแบบวิธีใหม่นี่ อันไหนมันจะดีกว่ากันยังไงก็จะต้องพี่น้องชาวนาจะต้องได้สัมผัสมันในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับทำใจไว้นะครับ ให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็แล้วกันเพราะว่า เรื่องนี้นี่ภาครัฐไม่เคยได้ถามพี่น้องชาวนาเลยว่าเอาไหมเขาทำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เขาไม่ได้เคยมีการออกแบบสำรวจมาว่าเราจะทำแบบใหม่นะ สมมติว่ากระทรวงเกษตรเขาว่าอย่างนี้กรมการข้าวว่าอย่างนี้เขาจะทำแบบใหม่พี่น้องชาวนาพออกพอใจพึงพอใจไหมไม่ได้มีการสำรวจความพึงพอใจหรือว่าความต้องการของชาวนามาก่อนเขาก็ทำไปเลยพอทำไปเลย ก็ต้องเอาเราเป็นชาวนาก็ต้องเอานะครับคือเขาทำแบบนั้นแล้วไม่เอาก็ไม่ได้ก็ต้องเอาอยู่แล้วอย่างน้อยก็ต้องลดต้นทุนนะเอาละครับก็พูดคุยกันนี่ละเขาเรียกว่าคุยกันก่อนนอนในหัวอกคนที่เข้าใจกันนะครับในยามที่ปุ๋ยแพงในยามที่ค่าใช้จ่ายสูง ชาวนาก็อยากได้เงินเป็นเงินไปซื้อปุ๋ยนะพูดตรงไปตรงมาเลย นะแต่ถ้าลดต้นทุนแบบอื่น มันจะตรงจุดกับความต้องการของชาวนาหรือเปล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันติดตาม ดูข่าวสารเป็นระยะระยะต่อไปนะครับขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขกันต่อๆไปนะครับและพบกับ คลิปของเราในคลิปต่อๆไปมีอะไรก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่อง ช่วยเหลือชาวนามีอะไรเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุจะเข้าโอนเข้าบัญชีธนาคารย้อนหลังให้วันไหนเงินช่วยเหลืออะไรนะเนี่ยที่รัฐบาลบอกว่าจะจ่าย ช่วยพิเศษนะ รอตกเบิกโอนเข้าบัญชีธนาคารต่อไปสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วเป็นประจำนั่นก็เงินพิเศษจะเข้าอะไรยังไงวันไหนติดตามข่าวต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน